มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญมัทธิว บทที่ 12 ข้อที่ 38 ถึงข้อที่ 42 ความว่า เวลานั้น ชาวฟาริสีและธรรมจารย์บางคน ทูลพระเยซูเจ้าว่า พระอาจารย์ พวกเราต้องการเห็นเครื่องหมายอัศจรรย์ประการหนึ่งจากท่าน พระองค์ทรงตอบว่า คนชั่วร้ายและไม่ซื่อสัตย์ต้องการเห็นเครื่องหมายหรือ จะไม่มีเครื่องหมายใดให้เห็น เว้นแต่เครื่องหมายของประกาศกโยนาเท่านั้น โยนาอยู่ในท้องปลา3 วัน 3 คืนฉันใด บุตรแห่งมนุษย์ก็จะอยู่ในท้องแผ่นดิน3 วัน 3 คืนฉันนั้น ในวันพิพากษา ชาวเมืองนีนาเวจะลุกขึ้นและกล่าวโทษคนยุคนี้ เพราะชาวนีนาเวได้กลับใจเมื่อได้ฟังคำเทศของโยนา แต่ที่นี่ มีผู้ยิ่งใหญ่กว่าโยนาอีก ในวันพิพากษา พระราชินีแห่งทิศใต้ จะทรงลุกขึ้นและกล่าวโทษคนยุคนี้ เพราะ พระนางเสด็จมาจากสุดปลายแผ่นดิน เพื่อฟังพระปรีชาสุขุมของกษัตริย์ซาโลมอน แต่ที่นี่ มีผู้ยิ่งใหญ่กว่ากษัตริย์ซาโลมอนอีก คุณผู้ฟังครับ จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิววันนี้ ฉายภาพให้เราได้เห็นชาวฟาริสีและธรรมาจารย์บางคน มักทูลขอหมายสำคัญ อันอัศจรรย์อีกประการหนึ่งจาก พระเยซูเจ้า แต่พวกเขาไม่ได้จริงใจ อยากรู้จักพระเยซู และพระองค์ก็ทรงทราบว่าพวกเขา ได้เห็นการอัศจรรย์เป็นข้อพิสูจน์มามากมาย จนพอจะประจักษ์ได้แล้วว่าพระองค์คือพระผู้ไถ่ เมื่อชาวฟาริสีและธรรมจารย์ถามพระเยซูเจ้าวันนี้ พระองค์ก็ตอบกลับจนหน้าหงาย คนชั่วร้ายและไม่ซื่อสัตย์ต้องการเห็นเครื่องหมายหรือ คุณผู้ฟังครับถ้าเพียงแต่วันนี้พวกเขาจะเปิดใจออกพวกเขาก็จะได้เห็นการอัศจรรย์ต่างๆมากมายเป็น เครื่องพิสูจน์ จนมากพอจะประจักษ์ได้แล้วว่าพระองค์เป็นใคร แต่วันนี้เขาตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ยอมเชื่อพระองค์ถึงจะมีการอัศจรรย์อื่นๆอีกมากมายก็ตาม นั่นก็หมายความว่าพวกเขาจะไม่เปลี่ยนใจ หลายคนคิดว่า ขอให้ฉันได้เห็นการอัศจรรย์จริงๆสักอย่างหนึ่งแล้วฉันจะเชื่อพระเจ้า ได้จริงๆ แต่คำตอบที่พระเยซูเจ้าได้ตรัสแก่ชาวฟาริสีและธรรมจารย์วันนี้ก็คือ สิ่งที่ใช้ได้ สำหรับพวกเราในปัจจุบันด้วย นั่นก็คือเรามีหลักฐานมากมาย คือพระเยซูเจ้าทรงประสูติสิ้นพระชนและฟื้นคืนพระชนชีพ เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ตลอดจนหลายร้อยปีทรงกระทำการในชีวิตของคริสตชนผู้เชื่อทั่วโลก เพราะฉะนั้นแทนที่จะมองหาหลักฐาน แทนที่จะมองหาการอัศจรรย์เพิ่มเติม ก็ให้เรายอมรับสิ่งที่พระองค์ประทานให้แล้วและรุดหน้าไป พระองค์อาจจะใช้ชีวิตของเราเป็นหลักฐานในการประกาศข่าวดีแก่ผู้อื่น พูดถึงประกาศกโยนา ประกาศกโยนาที่พระเจ้าทรงใช้ให้ไปยังกรุงนีนาเวของพวกอัสซีเรีย เนื่องจากว่ายุคนั้นชนชาติอัสซีเรียเป็นชนชาติที่ว่ากันว่าดุร้ายและกระหายสงครามเป็นที่สุด โยนาเองจึงพยายามหนีจากงานที่ได้รับมอบหมาย แต่ ก็จบลงด้วยการตกอยู่ในท้องปลาใหญ่ ถึง3 วัน เพราะฉะนั้นเมื่อโยนาออกมาจากท้องปลาได้ก็จำใจ ไปยังนีนาเว ไปเทศสอนพระวาจาของพระเจ้าและปรากฏว่าชาวเมืองนีนาเวนั้นกลับใจ ตรงกันข้ามคุณผู้ฟังครับ เมื่อพระเยซูเจ้าพระองค์เสด็จมาหาประชากรของพระองค์ ปรากฏว่าพวกเขาไม่ยอมกลับใจเสียใหม่ ในวันนี้ พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงระบุอย่างชัดเจนว่าการที่พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย จะพิสูจน์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้ไถ่3 วันหลังจากสิ้นพระชนม์พระเยซูเจ้าจะทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย เช่นเดียวกับที่โยนาได้รับโอกาสใหม่ในชีวิตหลังจาก3 วันในท้องปลา ในสมัยโยนานั้น ว่ากันว่านีนาเวเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิอัสซีเรีย ซึ่งยุคนั้นนี่เรืองอำนาจ มากพอๆกับความชั่วร้าย แต่ว่าคนทั้งเมืองกลับใจคุณผู้ฟังครับคนทั้งเมืองกลับใจเมื่อฟังคำเทศสอนของประกาศกโยนา พระราชินีแห่งแดนใต้ เดินทางมาไกลเพื่อเข้าพบกษัตริย์ซาโลมอนแห่งอิสราเอล และได้รู้ถึงสติปัญญาใหญ่หลวงของกษัตริย์ซาโลมอน คนต่างชาติเหล่านี้ ประจักษ์ความจริงของพระเจ้าเมื่อมีผู้นำเสนอแก่เขา ต่างจาก ชาวฟาริสีและผู้นำทางศาสนา ธรรมาจารย์ ในวันนี้ ต่างจากธรรมาจารย์ในวันนี้ ที่ไม่ยอมรับความจริง ทั้งที่เห็นทนโทษ ทั้งที่เห็นการอัศจรรย์เป็นประจักษ์พยานอย่างทนโทษ แล้ววันนี้เรา ตอบสนองต่อหลักฐานและความจริงที่มีอยู่แล้วอย่างไร นี่คือข้อคำถามสำหรับเราในวันนี้ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับ ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ขอพระอวยพรและสถิตกับท่าน ทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ